สวัสดีครับ มาดูวิธีการเล่นลูบิค สามคูณสาม กันนะครับ ลูบิค สามคูณสาม นี่ก็เป็นพื้นฐานที่ทุกคนต้องเล่นเป็น นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ยากถ้าเราจำสูตรได้ ซึ่งสูตรก็ไม่ยากครับ เราลองมา กระจายเหมือนเดิมก่อนนะครับ กระจายไปเรื่อยครับ จริงๆแล้วลูบิคนี่ถ้ายิ่งกระจายละเอียด กระจายเยอะๆนะครับ ยิ่งกลับมา ให้มาเป็นสีเดิมนี่ง่ายนะครับ ตามสูตรนะครับ ตอนนี้ก็ กระจัดกระจายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปเรื่อยๆครับ กระจายมั่วๆไป ก็มาดูวิธีการเล่นเลยนะครับ สูตรแรกนะครับเขาบอกว่าการเล่นลูบิคนี่เราจะต้องรู้จัก แกนของมัน แกนก็คือจุดตรงกลางทั้งหมดนะครับลูบิค สามคูณสาม เนี่ยจะมีหกด้าน โดยในแต่ละด้านนะครับก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะครับ เช่น แกนตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ก็แปลว่าโซนทั้งนี้ทั้งหมดนะครับ เวลาที่เราแก้มาต้องเป็นสีเหลือง แล้วก็สีเหลืองจะตรงข้ามกับสีขาวนะครับ เหลืองกับขาวตรงข้ามกัน ตรงนี้ก็เป็นหน้าขาวทั้งหมดถ้าเราทำแล้ว สีส้มครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็นสีส้มทั้งหมด ซึ่งสีส้มตรงข้ามกับสีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน ตรงข้ามกับสีเขียว นี่ครับ นี่คือในส่วนของลูบิกทั่วไปที่เรา ใช้กันนะครับ สูตรแรกครับ ก็เป็นขาวล้อมเหลือง อ่าเราก็มาดูสีเหลืองนะครับ แล้วก็หาขอบนะครับ ตรงนี้เอามาล้อม นะครับ ให้เป็นสี่มุมนะครับ สี่มุมนี้ นะครับ แล้วก็หาอีกนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตรงไหน ตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้ นะครับ ขาวล้อมเหลืองครับ สูตรที่หนึ่ง ต่อไปนะครับ ขาวล้อมเหลืองเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็มาดูว่าไอ้ขาวเนี่ยอยู่คู่กับสีอะไร เหมือนในภาพนี้ก็คือ ขาวกับเขียว เราก็หมุนมาหาแกนเขียวครับ อ่าหมุนขาวมารวมกับอ่า สีเขียวมารวมกันนะครับ จากนั้นก็หมุนลงไปด้านล่าง นะครับ มาด้านล่างแบบนี้นะครับ สีขาวจะมาตรงขอบพอดี สีอื่นก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ขาวแดงนะครับ หมุนมาหาแดงแล้วก็หมุนลงไปข้างล่าง ขาวน้ำเงินครับ อ่าขาวน้ำเงิน หมุนมาตรงกับน้ำเงิน หมุนลงไปด้านล่าง แล้วก็สีส้มครับ อ่าหมุนมาหาแกนสีส้มแล้วก็หมุนลงไปข้างล่าง นี่คือสูตรที่สองครับ ก็จะได้เป็นลักษณะ สี่จุดนะครับ ล้อมกับแกนเอาไว้ นะครับอ่าสูตรต่อไป นะครับเราจะทำให้ สามจุดด้านล่างนี้ เต็มนะครับ วิธีการก็มาดูสังเกตของ ขอบมุมอย่างนี้ครับที่มีสีขาวว่าเขาคู่อยู่กับสีอะไร นะครับสมมติว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้นะครับอ่าขาวกับเขียวตรงกัน อ่าขาวกับเขียวชิดกันนะครับเราก็หมุนมาหาหน้าแกนเขียว นะครับหมุนขึ้น นะครับ หมุนมารวมกันหมุนลงไปเก็บ นะครับเราก็มาดูอีกมีตัวไหนอีกไหมอ่าตรงนี้ครับ ขาวน้ำเงิน หมุนสีน้ำเงินมาตรงแกน นะครับ หมุนขาวขึ้นมา หมุนขาวมารวมกันหมุนขาวลงไปเก็บ ตรงนี้ขาวคู่กับเขียวครับก็หมุนไปหาแกนเขียว นะครับหมุนขาวแกนเขียว อ่าหมุนขาวขึ้นมาหมุนขาวมารวมกัน หมุนขาวลงไปเก็บนะครับเห็นไหมครับจะแถบเต็มละด้านล่าง ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ขาวน้ำเงิน อ่าหมุนมาหาน้ำเงิน นะครับ ก็หมุนขาวขึ้นมาหมุนขาวมารวมกันหมุนขาวลงไปเก็บ นะครับอ่าสูตรนี้จะทำให้ แถวด้านล่างสุดนะครับเต็ม นะครับสำหรับสามคูณสามเราเห็นไหมครับ แล้วก็หน้าขาวเต็มเรียบร้อย โดยอัตโนมัตินะครับ อ่าเมื่อแถวแรกเต็มแล้วก็หน้าขาวเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดู เราจะทำให้ สองจุดข้างแกนนี้เต็มนะครับสองจุดข้างแกนนี้เต็ม ก็จะมาดูสีที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นสีอะไรนะครับแดงเขียว นะครับวิธีการก็คือ หมุนสีแดงมาตรงแกนด้านบนเป็นเขียว หมุนหนีเขียวครับ ดูใหม่นะครับ อ่าแดงตรงเรียบร้อยด้านบนเป็นเขียว หมุนหนีเขียวครับหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็หมุนขาวขึ้นมา หมุนไปทางซ้ายหมุนลงไปเก็บ นะครับหมุนมาหาเขียวนะครับทำเหมือนสูตรเมื่อที่สองเมื่อกี้นะครับ เราก็ได้หน้าที่เป็นเขียวกับแดงมาอยู่ตรงข้างๆละ เราก็ไปดูตัวอื่นอีก นะครับตรงนี้ก็เป็น น้ำเงินแดง อ่าวิธีการนะครับก็หมุนไปหา น้ำเงิน ตรงนี้เป็นแดงใช่ไหมครับแดงอยู่ฝั่งขวา นะครับเราก็หมุนหนีแดงนะครับ เห็นไหมครับน้ำเงินแดง ก็ หมุนขาวขึ้นมาหมุนขาวไปทางซ้ายหมุนลงไปเก็บ หมุนหาแกนแดงครับ หมุน ขึ้นบนแล้วก็หมุนขาวมารวมกันหมุนขาวลงไปเก็บ นะครับเราจะได้สองแถวแบบนี้นะครับจงเหลือตรงไหนอีก อ่าเหลือ ส้มน้ำเงินเห็นไหมครับอ่าหมุนมาหาส้มก่อนนะครับ อ่าข้างบนเป็นน้ำเงิน น้ำเงินอยู่ด้านขวาครับหมุนหนีน้ำเงิน หมุนด้านขวาขึ้น หมุนขวาไอไปทางซ้ายบนซ้ายนะครับหมุนขาวลงไปเก็บ จากนั้นขาวน้ำเงินนะครับ หมุนกลับมาเหมือนเดิม หมุนขึ้นมาหมุนขาวมารวมหมุนลงไปเก็บเห็นไหมครับเราจะได้สองแถวเต็มละ นะเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ตรงนี้มันจะอยู่ข้างๆมันสลับสีกันอยู่แล้วก็หมุนขึ้นไปก่อน นะครับ อ่าหมุนเขียวกลับมา ลงไปเก็บก่อนนะครับส้มเขียวเห็นไหมครับ อ่าส้มเขียว ส้มตรงเขียวข้างบนหน้าเขียวอยู่ซ้ายครับ หมุนหนีหน้าเขียวครับไปหนึ่งครั้ง หมุนฝั่งนี้ขึ้นมานะครับหมุนขาว ไปตามทิศทางที่เราหมุนหนีนะครับแล้วก็ลงมาเก็บ หมุนขาวเขียวมาอยู่หน้าเขียวหมุนขาวขึ้นมาหมุนขาวมารวมหมุน ขาวลงไปเก็บเห็นไหมครับ ก็ จะเป็นทำให้แถวที่สอง เต็มทุกสีครับอ่าไม่ยาก โอเคนะครับ ทีนี้นะครับในหน้าต่อไปที่เราจะต้องทำเต็มก็คือหน้า เขียว นะครับหน้าเขียวเนาะ ขออภัยครับหน้าต่อไปที่เราจะทำเต็มนะครับก็คือหน้าสีเหลือง นะครับถ้าเป็นหน้าสีเหลืองแบบนี้ครับเขาเรียกว่าปลาตะเพียนเนี่ย สามารถทำจบได้เลยหน้านี้เต็มนะครับแต่เราจะทำให้หน้าเขา ไม่เต็มนะครับอ่ะเอาขึ้นมาก่อน ปิดใหม่ นะครับ โอเคเนาะ ผมจะกลับให้มันไม่เต็มก่อนนะครับ เขียวแดง อ่ะเป็นอย่างนี้นะครับ คือเมื่อกี้ถ้าถ้ามันเป็นปลาตะเพียนอ่ะผมมันจบหน้าเต็มหน้าเหลืองได้เลย เราก็เลยยังไม่ให้เต็มหน้าเหลืองนะครับ อ่าตอนนี้สองแถวเต็มแล้วแล้วก็สีเหลืองด้านบน นะครับถ้าเป็นหน้าแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับก็ดีเหมือนกันเขาเรียกว่ามุมแมลง นะครับถ้าเป็นมุมแมลงนะครับให้เอาสีเหลืองนั้นนะครับอยู่มุมซ้ายบนแบบนี้ นะครับ อ่าแล้วก็ ขวา บน หน้า บน หน้า ขวานะครับ อ่าเห็นไหมครับ สูตรนี้นะครับ ก็จะได้รูปปลาตะเพียนกลับมานะครับถ้าใครยังไม่ได้รูปปลาตะเพียนนะครับเราก็ทำไปเรื่อยครับขวาบนหน้าบนหน้าขวาสลับไปสลับมานะครับแค่นั้นเอง อย่างนี้เนาะถือว่าผมผมยังไม่ได้ปลาตะเพียนนะครับผมก็ใช้ขวาบนหน้า บนหน้าขวา นะครับมันก็เป็นรูปทรงไปเรื่อยๆครับอ่าตรงนี้ไม่ได้ปลาตะเพียนด้วยไม่ได้มุมแมลงด้วยก็ทำไปเรื่อยครับขวาบนหน้าบนหน้าขวา เห็นไหมครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นมุมแมลงนะครับ มุมนี้ ขวาบน หน้า บน หน้า ขวา สูตรนี้ไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายเขาจะกลับมาเป็นปลาตะเพียนเอง นะครับอ่าทีนี้เราจะทำให้มันเต็มนะครับ อ่า ขาวอยู่ด้านล่าง เหลืองอยู่ข้างบนนะครับ เอาปลาตะเพียนชี้ลงมามุมซ้ายล่าง นะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนบนสองครั้งนะครับปึ๊บลงมา ปลาตะเพียนก็ยังได้ปลาตะเพียนเหมือนเดิม เที่ยวนี้เราจะเหลืองเต็มครับทำเหมือนเดิมครับ ขวา บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนบนนะครับ ลงมา เหลืองเต็มเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับอ่านี่คือลักษณะการทำให้ สีเราเต็มนะครับสองหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางเราแล้วนะครับ จริงๆได้สามหน้าครับ เพราะว่าหน้าสีน้ำเงินมันเต็มได้ด้วย แต่จริงๆมันยังไม่ครบสมบูรณ์ นะครับ จริงๆเราจะได้เขาเรียกว่าคู่ข้างบนอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งคู่อ่ะสมมติว่าตอนนี้สีน้ำเงินเราได้คู่แล้วแน่นอน ก็จะมาเข้าสูตรนะครับ หันสีน้ำเงินไว้ด้านขวาครับ หน้าขาวหันเข้าหาตัวเองนะครับ ขวาสองครั้ง ล่างสองครั้ง ขวาหนึ่งครั้ง บนหนึ่งครั้ง ขวาลงนะครับ ล่างสอง ขวาขึ้น บนขวาแล้วก็หมุนจบครับ อ่าเขาเรียกว่าการเกลี่ยสี นะครับ ให้ได้คู่ แล้วก็จะได้หน้าเต็มสีแดงขึ้นมาเห็นไหมครับ สุดท้ายนะครับ เราจะได้หน้าที่จะ ปิดทุกจุดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาดูว่า ทิศทางมันไปอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูตรงส่วนนี้ครับ สีส้ม สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียว นะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นบอกทิศทางว่าข้างบนเราจะหมุนอย่างไร นะครับ ส้มไปหา สีแกนของเขาก็คือหมุนด้านบนไปอย่างเงี้ยนะครับ อ่าสูตรเป็นยังไงครับ อ่าเราหมุน นะครับ สีขาวอยู่ข้างล่าง สีเหลืองอยู่ด้านบน สีเต็มอยู่ฝั่งซ้ายครับ อ่าขวาสองครั้ง บนหนึ่งครั้งครับ ตามทิศทางที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ หันสีเต็มขึ้นมา ซ้ายหนึ่งครั้ง ขวาหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็บนสองครั้งครับ อ่า ซ้ายลง ขวาลง นะครับ อ่า นะครับ ได้แล้วจากนั้นก็หมุนกลับมาคืนนะครับ หมุนกลับมาคืน หมุนไปไหนต่อครับ ทีนี้ก็ ชึบ เห็นไหมครับ ครบทุกสีเสร็จเรียบร้อย นะครับ นี่คือสูตรในการพิชิต สามคูณสาม นะครับ ก็ฝากทุกคน ไปลองเล่นดูครับ ไม่ใช่ยาก ไม่ได้ใช่เรื่องยาก ตรงส่วนนี้เป็นเขาเรียกว่า พื้นฐานของลูบิกนะครับ สามคูณสาม นะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเล่นกันเริ่มต้นก็ส่วนใหญ่ก็ สามคูณสาม นั่นเอง นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ